Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS Podcast หลายคนอาจตื่นตาตื่นใจกับศึกเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในปีหน้า โดยอาจคาดการณ์ตรงกันว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะคว้าแชมป์ได้สสมากที่สุด ส่วนแลนด์สไลด์หรือไม่ขึ้นอยู่กับความสำเร็จของภูมิใจไทย ซึ่งเป็นก้างขวางแลนด์สไลด์ชิ้นสำคัญของเพื่อไทยยิ่งได้ยินคำประกาศจากครูใหญ่เนวินในวันเกิด 64 ปี เมื่อ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยประกาศว่าภูมิใจไทยต้องได้สส 120 เสียง และอยากมีลูกศิษย์เป็นนายกสักคนหนึ่งนั้น ฟังดูแล้วยังฮึกเหิม และเชื่อว่าโอกาสสกัดเพื่อไทยให้ไม่สามารถเข้าสู่อำนาจรัฐได้อีกหนึ่งสมัย เป็นเรื่องไม่ไกลเกินเอื้อมแต่เมื่อดูเหตุปัจจัยแท้จริงของการเอาชนะ หรือเป็นคู่ต่อสู้ที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับเพื่อไทยแล้ว ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจถึงขั้นเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ ในการเลือกตั้งครั้งหน้า เริ่มจากคำประกาศ100ขึ้น และ 120 วิเคราะห์ได้ดังนี้ 1. จริงๆมีการประชุมภายในแบบลับสุดยอดของภูมิใจไทย วิเคราะห์ข้อมูลรายเขตรายจังหวัด มั่นใจว่าพรรคสามารถปักธงได้ 98 เขต ได้สส 98 คน ไม่รวมปาร์ตี้ลิสต์ 2. การประชุมเพิ่งมีไปเมื่อไม่นานมานี้ และภูมิใจไทยยังไม่โดนรุมกินโต๊ะหลายเรื่องแบบนี้ โดยเฉพาะเรื่องกัญชา ฉะนั้นคาดการณ์จำนวนสสน่าจะไม่เปลี่ยนไปจากเดิม 3. ตัวเลข100ขึ้นหรือ 120 น่าจะพูดเพื่อให้ฮึกเหิม และเพื่อสร้างความมั่นใจให้สสที่จะย้ายมา แต่ความเป็นจริงจะขยับเกินร้อยค่อนข้างยาก 4. หรืออาจเป็นไปได้ว่าตัวเลขทั้งสองนั้น เป็นเป้าหมายที่รวมสสปาร์ตี้ลิสต์ไม่ใช่สสเขตอย่างเดียว ประเด็นต่อมาคือการเติบโตอย่างน่ากลัวของภูมิใจไทย เป็นดัชนีชี้วัดความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่า เมื่อมองเจาะลึกลงไปจะพบว่าสสที่ย้ายเข้ามาจำนวนไม่น้อย ไม่มีบ้านใหญ่ แบ่งออกได้ 3 กลุ่มคือกลุ่มที่ 1 สสบัญชีรายชื่อจากการยุบพรรคอนาคตใหม่เป็นส่วนใหญ่ และกรณีอื่นๆเล็กน้อย กลุ่มที่ 2 สสเขต แต่เป็นพวกที่มากับกระแสอนาคตใหม่ กลุ่มที่ 3 สสเขตที่เป็นงูเห่าถูกขับออกจากพรรคเดิม ส่วนประเด็นสสที่ไปร่วมงานวันเกิดครูใหญ่เนวิน 28-29 คนนั้น น่าคิดอย่างยิ่ง เพราะ 1 ทั้ง 28-29 คน ไม่ใช่สสเขตทั้งหมด แต่เป็นสสบัญชีรายชื่อ 2. แม้แต่สสเขตในกลุ่ม 28 สส ก็ไม่ได้การันตีว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้ชัยชนะกลับเข้าสภา ซึ่งหลายคนได้เป็นสสเพราะกระแสพรรคที่สังกัดในตอนนั้น โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เชษฐาทรัพย์เย็น นักรัฐศาสตร์ชื่อดังจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ประเมินอนาคต 28 สสที่ไปร่วมงานวันเกิดครูใหญ่เอาไว้ว่า 28 สสเข้าสู่ศึกเลือกตั้งรอบหน้า น่าจะสอบได้ 9 คนเท่านั้น ที่เหลือสอบตก กลุ่มที่สอบได้คิดเป็น 32% สรุปลงทุนแล้วขาดทุนยับเยิน เกณฑ์การวิเคราะห์ดูจากฐานเสียงมั่นคงในพื้นที่ บวกกระแส บวกแบรนด์พรรคในพื้นที่ บวกผลงานคนที่พื้นที่รับรู้ ถ้าเลือกตั้งเร็วๆนี้ และยังไม่มีเงื่อนไขปัจจัยอะไรเปลี่ยน คาดการณ์ว่าภูมิใจไทยจะได้สส 60-70 คน ที่เหลือน่าจะสร้างกระแสปลุกใจให้ฮึกเหิมยุทธศาสตร์ตอกเสาเข็ม ถ้าเสาเข็มที่นำเข้ามารากฐานไม่แข็งแรงพอ ห้องใหม่ที่จะต่อเติมจะพังทลายได้ โดยห้องใหม่หมายถึงพื้นที่ใหม่ๆที่หวังจะได้สสเขต ปัญหาของภูมิใจไทยยังไม่จบแค่นี้ เพราะมีปัจจัยทั้งภายในและภายนอก ปัจจัยอื่นๆที่ฉุดรั้งไม่ให้ภูมิใจไทยกลายเป็นคู่แข่งที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับเพื่อไทยการที่ภูมิใจไทยจะกลายเป็นพรรคต้นขั้วการเมือง หรือพรรคหลักของการเมือง ตามที่อนุทิน หัวหน้าพรรคเคยพูดเอาไว้ และมาขยายความภายหลังว่าตัวเลข 120 ไม่ใช่เรื่องเล่น ไม่ได้พูดกันเล่นๆ แต่เอาจริงนั้น มีเงื่อนไขและข้อจำกัดดังนี้ 1. ภูมิใจไทยต้องเป็นพรรคหลักของขั้วการเมือง ตรงข้ามกับเพื่อไทยเท่านั้น 2. เมื่อต้องการเป็นพรรคหลักของขั้วการเมืองตรงข้ามเพื่อไทย ก็ต้องเป็นพันธมิตรกับพรรคที่อยู่ตรงข้ามเพื่อไทยด้วยกัน ได้แก่พลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา ก้าวไกล ซึ่งฐานเสียงซ้อนทับกับเพื่อไทย พรรคใหม่ๆเช่น ไทยสร้างไทย สร้างอนาคตไทย แต่ปรากฏว่าภูมิใจไทยนั้นกำลังเดินเกมเป็นปฏิปักษ์กับแทบทุกพรรคที่เอ่ยชื่อมา 3. พรรคฝั่งตรงข้ามเพื่อไทยไม่มีพรรคไหนสู้เพื่อไทยแบบเดี่ยวๆได้เลย แต่ต้องแพ็กกันเหมือนอัมโนของมาเลเซียจึงจะสู้ได้ แต่ภายในกลับแตกหักกันเอง โดยเฉพาะประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยขย่มกันทั้งในและนอกสภา 4. ฝั่งไม่เอาเพื่อไทยไม่เอาทักษิณไม่รังเกียจทหาร ฝั่งนี้จะสู้เพื่อไทยได้ยังไง เพราะมีพรรคเดียวเท่านั้นที่ไปตัดแต้มเพื่อไทยได้ คือภูมิใจไทยที่เหลือตัดแต้มกันเอง รวมทั้งภูมิใจไทยก็ไปตัดแต้มเพื่อน หรือตกปลาบ่อเดียวกัน ดังนั้นการจะเอาชนะเพื่อไทยต้องลดจำนวนสสเพื่อไทยและเพิ่มฝ่ายตัวเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อไทยไม่กระทบเท่าไหร่ แต่ฝั่งไม่เอาเพื่อไทยแย่งกันหนักทะเลาะกันเละ 5. พื้นที่เลือกตั้งภาคใต้เป็นพื้นที่ดุเดือดและตัดแต้มกันเองสูงที่สุด แต่ข่าวล่ามาเร็วที่เนชั่นทีวีได้มาล่าสุด คือเพื่อไทยเดิมจะไม่ส่งสสเขตพื้นที่ชายแดนใต้เพื่อหลีกทางให้ประชาชาติ ปรากฏว่าสุดท้ายลงมติส่งครบทุกเขต โดยวางยุทธศาสตร์ตัดแต้มประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยไม่ให้คะแนนไปเข้าสองพรรคนั้น เพื่อช่วยประชาชนทางอ้อม ขณะที่อีกด้านประชาชาติก็ไปเปิดตัวเปิดพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนบนเพื่อส่งผู้สมัคร เช่นนครศรีธรรมราช ตอนแรกจะส่งเขตเดียวคือเขต 8 แต่พอลงพื้นที่จริงกระแสตอบรับดี จึงจะส่งทั้ง 9 เขต เท่ากับไปตัดแต้มประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยอีก โดยเฉพาะฐานเสียงมุสลิมที่ไม่เอากัญชาเสรี และพรรคประชาชาติ คือพรรคเดียวที่โหวตคว่ำร่างพรบกัญชากัญชง ตั้งแต่วาระแรก ส่วนพรรคอื่นเพิ่งมาโหวตถอนร่างในวาระ2 6. พื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพ ตะวันตก ตะวันออก แทบไม่มีเจ้าของพื้นที่ตัวจริง แบบกวาดเกือบยกภาค ที่ผ่านมาได้เก้าอี้สสเฉลี่ยกันไป ฉะนั้นภูมิใจไทยจะกวาดให้ได้ 80-85% เหมือนที่เพื่อไทยกวาดเก้าอี้สสในภาคอีสาน จึงไม่ใช่เรื่องง่าย คู่แข่งมีทั้งชาติไทยพัฒนา พลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ พรรคใหม่ รวมถึงเพื่อไทยเอง ที่ก็ไม่ได้อ่อนยวบในพื้นที่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเนชั่นทีวี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ